ห่วย มันไปอีหยังมาส่งฟ้าวส่งฟังแต่ฮะนี่
โอ้ยข้อยก็มาหาเจ้านี่ละข้อยยังย่านบ่พอเจ้าอยู่
เอามันมีเรื่องอีหยังคือส่งห่อนส่งห่นแท้
ก็บ่มีเรื่องหยังดอกก็เรื่องเงินเรื่องคำนี่ล่ะ เงินค่อยซัดได้เดี๋ยวนี้หั่น
ห่วยสอดจังไดบ่แม่นไฟฟ้า
เอ้าก็เงินขาดมือหั่นแหม
<laughs> ก็ว่าจังสั่นแน่
อันค่อยไปเบิ่งดวงมา
ไปเบิ่งไสล่ะ
ไปเบิ่งม่องเจ้าพาไปนั่นละ
เอา เป็นหยังคือสิได้ไปดูดวง
อุ้ยค่อยก็เดือดร้อนเนาะค่อยก็อยากรู้ว่าผู้ใดที่ซอยค่อยได้ บาดนี้หั่นหมอดูเพิ่นละว่าจังซี้ มีเจ้าผู้เดียวนี่แหละ ที่สิซอยค่อยได้หั่น
ว่าคือสิว่าจังสั่นเนาะบาดนี้ สิให้ช่วยแนวใดล่ะบาดนี้
หมอดูว่าหั่นเจ้าไปขายที่ได้2-3 แสนพุ่น
ห่วย ฮู้ฮอดว่าข่อยขายที่ได้พุ่นน่ะ
จ้า มีเจ้าผู้เดียวนี่แหละที่จะซอยได้หั่น ค่อยก็เลยมาหาเจ้านี่แหละ
ว้ายเว้าอยู่เดี๋ยวนี้สิมายืมเงินว่าซั่นเถาะ
จ้า
โอ้ยเว้าพื้นเงินนั่นก็มีอีหลีหั่นละ
จ้า
ก็อยากให้ยืมอยู่ดอก แต่ว่ามันเป็นจังซี่เด้อบาทนี้
จ้า
ข่อยไปดูหมอผู้เดียวกันนั่นล่ะกับเจ้าหั่น
เอ้า เจ้าไปตอนใดค่อยก็บ่เห็นเจ้า
โอ้ยข่อยไปมื้อวานตอนบ่ายๆหั่น หมอดูเพิ่นว่าหั่นช่วงนี้หั่นบ่ให้ผู้ใดยืมเงินเด็ดขาด
บ่ให้ไผยืม
เออ
คือว่าจังซั่นน้อยเนี่ย หมอดูเพิ่นเว้าหั่นมีแต่เจ้านี่แหละที่จะซอยได้หั่นบ่เชื่อเจ้าไปถามแล้วโลดเด้อ
โอ้ยก็ยังว่าหมอเพิ่นว่าบ่ให้คนยืมเนาะ โดยเฉพาะคนรูปร่างอ้วนๆเตี้ยๆนี่อย่ายืมเป็นเด็ดขาด
เว้ย
คันบ่เชื่อไปถามเราเบิ่งติล่ะ แล้วว่าจังซี่เนาะ เพิ่นละทายแม่นแท้ข่อยก็เชื่อคือเจ้าเชื่อนั่นล่ะ
โอ้ยน่ะ เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้